มาคุยกันถึงเรื่องกลยุทธ์ Martingale นะครับ Martingale เนี่ยถ้าเกิดใช้ผิดมีโอกาสล้างพอร์ตได้สูงมากนะครับ เช่นถ้าเกิดเราใช้แบบคลาสสิก Martingale ก็คือการถัวเฉลี่ยและคูณ 2 ไปเรื่อยๆนะครับ เช่นเราออก buy ใช่ไหมครับ 0.01 แล้วกราฟลงมาอีก เรา buy อีกคูณ 2 ก็คือ 0.02 ใช่ไหมครับเราแล้วก็กราฟลงมาอีก เราคูณ 2 เข้าไปอีกเป็น 0.04 แล้วก็คูณ 2 ไปเรื่อยๆนะครับ โอกาสที่จะล้างพอร์ตมีสูงมากนะครับ สำหรับผมเองแล้วนะครับ Martingale ผมจะมีวงกลมทั้ง 4 วงกำกับอยู่เสมอนะครับ วงกลมวงแรกนะครับก็คือเรื่อง mindset นะครับ mindset แรกเลยที่ผมจะคิด ในการใช้กลยุทธ์ Martingale เนี่ยก็คือไม่ปะทะคู่ต่อสู้ตอนที่เขาแข็งแกร่งนะครับ รอเขาหมดแรงหรืออ่อนแรงค่อยเข้าโจมตีนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดกราฟยังเป็น bullish อยู่เนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่แรงมากๆเนี่ย เราจะไม่สวนลงมานะครับ จะไม่ Martingale สวนลงมา มีโอกาสที่จะโดนทะลุไปได้สูงนะครับ หรือถ้าเกิดเป็น bearish แบบรุนแรงมาก เป็นกราฟขาลงรุนแรงมาก เราจะไม่มีผมจะไม่รับไม่ buy สวนเด็ดขาดนะครับ ก็คือรอให้อ่อนกำลังลงแล้วค่อยเข้าโจมตีนะครับ อันแรกนะครับ mindset แรกก็คือไม่ปะทะศัตรูตอนที่เขาแข็งแกร่งนะครับ อันที่ 2 ก็คือแนวคิดของเหมาเจ๋อตุงครับผมก็คือการโจมตีไปหนีไปนะครับ อย่างเช่นในวงการมวยนะครับ ถ้าเกิดนักมวยคนไหนเนี่ยตั้งรับตลอดนะครับ ตั้งรับตลอดนะครับ โอกาสที่ชนะเนี่ยจะมีน้อยกว่าโอกาสที่แพ้นะครับ แต่ถ้าเกิดนักมวยคนไหนเนี่ยที่ลุกด้วยรับด้วยรุกด้วย แล้วก็รุกมากกว่าเนี่ยโอกาสที่ชนะจะมีสูงกว่าคนที่ตั้งรับเสมอนะครับ โอเค ก็คือโจมตีไปหนีไปเนาะกลยุทธ์ Martingale ก็ใช้ได้อย่างนั้นเหมือนกันนะครับ อันที่3นะครับก็คือ การถอยทัพเนี่ยคือยอดกลยุทธ์นะครับ การถอยทัพคือยอดกลยุทธ์นะครับ คือถ้าเกิดเรารู้ว่าจังหวะเนี้ย มันไม่น่าไปต่อแล้วแหละ Martingale จะช่วยเรื่องการถัวเฉลี่ย และ คืนทุนได้เร็วหนีได้ทันนะครับ Martingale จะช่วยเรื่องนี้นะครับผมก็คือถอนทัพคือยอดกลยุทธ์นะครับผมการถอยหนีหรือถอนทัพเนี่ยคือยอดกลยุทธ์ อันที่4นะครับก็คือเรื่องการเคารพความเสี่ยงเสมอนะครับ เพราะว่ากลยุทธ์ Martingale เป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างเสี่ยงถ้าใช้ไม่เป็นนะครับ ไม่มี stop loss ไม่มีจุดออกเนี่ยโอกาสที่จะล้างพอร์ตมีสูงมาก ไม่มีแผนในการเข้าเทรดแล้วใช้ Martingale โอกาสล้างพอร์ตมีสูงมากนะครับ วงกลมแรกนะครับ อีกรอบหนึ่งก็คือ ไม่เข้าปะทะตอนที่ศัตรูมีกำลังที่แข็งแรงนะครับ อันที่2โจมตีไปหนีไปนะครับ อันที่ 3 การถอนทัพการหนีคือยอดกลยุทธ์นะครับ อันที่ 4 ก็คือเคารพความเสี่ยงเสมอนะครับ วงกลมวงที่2นะครับก็คือเรื่องแผนนะครับ Martingale นะครับสำหรับผมเองแล้วผมจะต้องรู้จุดเข้าจุดออกและจุดคุ้มทุนเสมอนะครับมี 3 จุดนะครับสำหรับ Martingale จุดเข้ารู้จุดเข้านะครับรู้จุดออก และรู้จุดคุ้มทุนนะครับ ต้องรู้ 3 จุดนี้เสมอนะครับในการที่จะวางไม้นะครับจุดเข้าก็คือการเข้าออเดอร์การ buy การ sell นะครับจุดออกก็คือถึง take profit ใช่ไหมครับหรือ stop loss ออกไปนะครับจุดคุ้มทุนนะครับจุดนี้ก็คือถ้าเกิดกราฟมันเริ่มจะเปลี่ยนทางแล้วมันไม่ได้เข้าแผนเราแล้วนะครับ Martingale มันจะมีจุดคุ้มทุนของมันอยู่ทำให้เราหนีได้ทันเจ็บตัวได้น้อยนะครับผม โอเค อันที่ 2 ก็คือเราต้องมี fix lot และ fix loss เสมอนะครับสำหรับผมนะครับจะมี fix lot และ fix loss เสมอ fix lot เนี่ยถ้าเกิดพอร์ต 1,000 เนี่ยผมจะออกสูงสุดไม่เกิน 0.1 หลอตนะครับ หรือพอร์ต 10,000 ออกไม่เกิน 1 หลอตนะครับ อันที่ 2 ก็คือมี fix loss เสมอนะครับผมจะไม่ให้เกินอย่างเช่นไม่ให้เกิน 5% ของพอร์ตนะครับเช่นถ้าเกิดพอร์ต 1,000 เนี่ยก็ติดลบไม่เกิน 50 เหรียญนะครับผมถ้าติดลบปุ๊บหยุดเทรดนะครับวางแผนใหม่วันอื่นใดๆก็ว่าไปเทรดพอร์ตอื่นนะครับผม มี 2 ข้อนะครับก็คือ รู้จุดเข้าจุดออกจุดคุ้มทุนนะครับอันที่ 2 ก็คือมี fix lot fix loss เสมอนะครับวงกลมวงที่ 3 แน่นอนครับก็คือกลยุทธ์ Martingale ไปจะเป็น กลยุทธ์ Martingale นะครับ กลยุทธ์ Martingale นะครับดูว่าผมจะปรับใช้กลยุทธ์นี้อย่างไรนะครับ กลยุทธ์ Martingale เนี่ยจะใช้ได้ดีในตลาดกลับตัวนะครับช่วงการกลับตัวของกราฟอย่างเช่นลักษณะนี้ครับ เมื่อเราเจอกราฟนะครับโดยปกติผมก็จะตีผมจะเรียกว่าโซนนะครับ แนวรับแนวต้านนะครับ ถ้าเกิดเป็นการเข้าไม้หรือว่ากลยุทธ์พื้นฐาน TPSL นะครับ พอราคาถึงตรงนี้ก็จะ buy ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการตั้ง stop loss ตรงนี้นะครับ เมื่อราคาไปถึงเป้าเราก็จะได้กำไรเมื่อราคาลงมาแตะ stop loss เราก็จะขาดทุนใช่ไหมครับ แต่ในตลาดทั่วไปของ forex เนี่ยเวลามันจะถึงจุดกลับตัวนะครับโดยมากแล้วนะครับ กราฟเนี่ย มันจะทำไส้ ลงมาค่อนข้างลึกจนชน SL ของเราและทำการดีดกลับขึ้นไปตามแผนนะครับ เราก็จะขาดทุนตรงนี้แล้วก็วางแผนเข้าใหม่ นะครับ ในตลาด forex จะเกิดไส้อย่างนี้ค่อนข้างบ่อยมากๆนะครับ คราวนี้กลยุทธ์ Martingale เนี่ยจะมาแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างโดยการใช้ยุทธวิธีของ Harmonic Price Pattern นะครับ Harmonic Price Pattern เนี่ย จะมีรูปแบบอยู่หลายรูปแบบเลยนะครับ ผมจะยกมาอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ใน การเข้าไม้แบบ Martingale นะครับ เริ่มจากตรงนี้ผมให้เป็น 100% เนาะอันนี้เป็น 0% นะครับ ลักษณะก็คือกราฟนะครับ กราฟจะวิ่งขึ้น นะ เป็นสีเขียว ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ไปชนตำแหน่ง0นะ แล้วก็ย่อลงมานะครับ จังหวะที่กราฟย่อเนี่ย กราฟจะย่อลงมาประมาณ 38.2% นะครับ ถ้าเกิดกราฟย่อลงมาประมาณ 38.2% เนี่ย มันจะเกิดได้3 pattern เลยนะครับ ตรงนี้ผมให้เป็นจุด x นะครับ จุด A จุด B ย่อมาตรง B นะครับ แล้วดีดกลับขึ้นไปนะ โดยที่จุด C เนี่ยไม่เกินจุด A นะครับ นี่คือจุด C นะครับ และทำการย่อตัวกลับลงไปนะครับ พอย่อตัวกลับลงไปปุ๊บเนี่ย ตามทฤษฎีของ Harmonic Price Pattern นะครับ มันจะเป็นได้ 3 รูปแบบเลยนะครับ ก็คือรูปแบบที่1เนี่ย มันจะย่อตัวลงมาประมาณ 88.6% นะครับ 6% นะครับ พอย่อตัวลงมาที่ 88.6% แล้วเนี่ย จะเกิดจุด D ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำรูปแบบของ Bat นะครับ Bat Pattern แล้วก็กราฟก็จะมีการดีดกลับขึ้นไปนะครับ รูปแบบที่2นะครับ กราฟสามารถที่จะลงมาได้อีกนะครับ จนมาถึง ประมาณ 112.8% นะครับ ทำจุด D ตรงนี้นะครับ และดีดกลับขึ้นไปนะครับ จะกลายเป็นรูปแบบของ alternate bat นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งที่สามารถเป็นไปได้เลยก็คือ กราฟลงมาอีกครับ ย่อตัวลงอีก จนถึง 161.8% นะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปเป็นจุด D นะครับ ดีดกลับขึ้นไป รูปแบบนี้เรียกว่ารูปแบบของ grab นะครับ grab จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดจุด A นะครับ นี่คือจุด X นะครับ X A และสังเกตได้ว่าจุด B เนี่ยย่อมาแค่ 38.2% นะครับ และ C เนี่ยไม่เกินจุด A นะครับ C ไม่เกินจุด A มันลงมาได้ 3 ตำแหน่งเลยนะครับ 1 2 3 เพราะฉะนั้นพอเราเห็น pattern แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะวางแผนได้ 3 แผนด้วยกันนะครับ ก็คือมีแผน A นะครับ แผน A แผน B นะครับ และแผน C นะครับ ถ้าเรามีกลยุทธ์เดียวก็คือเรื่องกลยุทธ์พื้นฐาน TPSL ใช่ไหมครับ เราก็จะเข้าตรงนี้นะครับ และตั้ง stop loss ตรงนี้ อาจจะโดนตรงนี้นะเพราะฉะนั้น Martingale จะมาช่วยตรงไหนได้บ้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง Martingale นะครับ Martingale ข้อแรกเลยเนี่ยที่ควรจะต้องมีเลยก็คือเรื่องการทำ money management นะครับโอเคอันแรกเลยเนี่ยที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือการรู้ว่าเรามีเงินในพอร์ตเท่าไหร่นะครับ เช่นในตัวอย่างนี้ผมให้เป็น 100 USD นะครับ เรารู้แล้วว่าเราเหลือเงินในพอร์ต100 US เอ้ย1,000 USD นะครับ เรารู้ว่าเราเหลือเงินในพอร์ต 1,000 USD นะครับ อันที่ 2 เราต้องทำการกำหนดนะครับล็อตที่จะเข้านะครับ หรือเรียกว่า fix lot นะครับ fix lot เนี่ยเราสามารถดีไซน์หรือว่าออกแบบเองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ fix lot แบบ Labouchere การ fix lot แบบ Carry Criteria เช่นผมเองเนี่ยผมจะ fix lot อยู่ที่นะครับถ้าเกิดพันพันเหรียญเนี่ยจะไม่เกิน 0.15 ล็อตนะครับในการเข้าแต่ละครั้งนะครับ อันที่ 3สำคัญมากครับ ต้องมีการ fix loss นะครับ fix loss เนี่ยต่อไม้นะครับดอดาวผมจะไม่เกินนะครับ ต้องน้อยกว่า 5%ของ 1,000 หรือ 5%ของพอร์ตนะครับ ถ้า 1,000 ก็อยู่ที่ลบ 50 USD นะครับ เมื่อเรากำหนดแบบนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ fix lot นะครับ ในการกำหนดจุดเข้าได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบ classic Martingale นะครับ ก็คือเราสามารถเข้าที่ไม้แรกที่ 0.2 นะครับ คลาสสิกก็คือคูณ 2 นะครับ ไม้แรก 0.2 นะครับ ไม้ที่ 2 ก็คือ 0.04 นะครับ ไม้ที่ 3 ก็คือ 0.08 นะฮะคูณ 2 นี่ก็คือ classic Martingale นะครับจะมี Advanced Martingale Martingale หลาย ๆ รูปแบบนะครับ และ stop loss นะครับ fix loss 5%เนี่ย ตามทฤษฎีเขาจะให้ตั้งอยู่ใต้จุด D นะครับแล้วก็มาตั้งอยู่ใต้จุด D ของรูปแบบของกราฟเลยนะครับ SL ตรงนี้แต่ SL เนี่ย ต้องไม่เกิน maximum drawdown 5% นะครับหรือติดลบแค่ 50 USD เท่านั้นนะครับ พอเราได้แผนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเฉลี่ยราคาเข้าไปได้ 0.02 หลอต 0.04 หลอตและ 0.08 หลอต นะครับ ข้อดีของ Martingale นะครับ เรา1เนี่ยเราสามารถที่จะมีจุด stop loss นะครับ ที่ ลึกลงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะมากนะครับ จากเดิมเราเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราใช้หลอต 0.15 ใช่ไหมครับ ในกลยุทธ์พื้นฐาน TPSL เราใช้ 0.15 เข้าตรงนี้นะครับ stop loss เราอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น 5% drawdown ก็คือโดนไปลบ 50 USD เลยนะครับ ถ้าเกิดมันจะกลายเป็น alternate bat ละเรามาเข้าตรงนี้อีก 0.15 อีกนะครับมันก็จะโดนไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น Martingale ก็จะมาช่วยปัญหาแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ ด้วยการเฉลี่ยไม้เข้านะครับในการซื้อแต่ละครั้งนะครับ โอเค นะครับ อย่างที่2 Martingale มาช่วยอะไรนะครับ เมื่อราคาลงมาถึงแคลปแล้วนะครับจุดนี้และราคามันมีท่าทีที่จะลงต่อนะครับ เราสามารถที่จะคืนทุนได้เร็วนะครับคือถ้าเกิดกราฟดีดกลับไปประมาณนี้นะครับเราสามารถตัดสินใจ นะครับ ออกตรงนี้ได้นะครับเมื่อ 0.8 เนี่ยดีดขึ้นไปประมาณนี้นะมันจะทำการคืนทุนทั้งหมดเลยนะครับ พอบวกลบแล้วจะเป็นกำไรบวกนะครับ เราสามารถปิดตรงนี้ และให้กราฟลงต่อได้วางแผนใหม่ได้นะครับก็คือพลิกแพลงได้ค่อนข้างเร็วนะครับอันนี้คือข้อดีของ Martingale ข้อเสียของ Martingale แน่นอนครับ ถ้าเกิดมันได้แค่ไม้เดียวนะครับแล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับกำไรก็จะน้อยกว่า นะครับ วงกลมวงที่4ครับก็คือเรื่องยุทธวิธีนะครับยุทธวิธีสำหรับ Martingale เนี่ย Martingale เป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นผมส่วนตัวผมเนี่ยผมจะ ให้ accuracy หรือความแม่นยำในการเข้าไม้เนี่ย 70-80% เลยนะครับผม 70-80% เลยนะครับ win rate ก็ควรจะต้อง 70-80% เหมือนกันนะครับเพราะว่า Martingale เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ตัว RRR หรือ Risk to Reward Ratio ในการเข้าละนะครับ สำหรับผมเองแล้วนะครับถ้าเกิดเป็น Martingale เนี่ยยุทธวิธีเนี่ยผมจะดูแค่ภาพกลางและภาพเล็กนะครับภาพกลางเนี่ยจะดูเป็น Harmonic Price Pattern นะครับผมและภาพเล็กเนี่ยจะใช้เป็นพวก 3D Sequential แล้วก็พวก indicator ต่างๆมาช่วยนะครับผม ADX RSI Stochastic เนี่ยพวกนี้แม่นมากนะครับผม โอเค ก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับเรื่อง Martingale นะครับอยากให้มีจุดเข้าจุดออก และจุดคุ้มทุนรู้เสมอก่อนเข้านะครับเพื่อ ให้พอร์ตเราบาดเจ็บน้อยที่สุดนะครับผม สำหรับวันนี้ถ้าเกิดพี่น้องเทรดเดอร์ท่านไหนชอบคลิปวิดีโอเรื่อง Martingale นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งได้นะครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องเทรดเดอร์ทุกท่านโชคดีในการเทรดครับ สวัสดีครับ